ครับ
วันนี้จ้างงานของเรามาจากโครงการ
หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ค
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ
ผมนายมานะศักดิ์ฐานลมณ์ครับ
ผมนายเปียนัทสุตภักดิ์ครับ
ค่ะดิฉันนางสาวจิดาภากระทุ่มนอกค่ะ
ดิฉันนางขจรสุขศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวสมรแสงกล้าค่ะ
ดิฉันนางสาวรุ่งอรุณแสงกล้าค่ะ
ดิฉันนางสาวปนกิจสมัครเมนค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวปวีณาอังกัด
ค่ะ แล้วเราก็จะมาแนะนำตัวเกษตรกรนะคะ ที่ร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ทำจริง ที่ลงมือทำจริงนะคะเอาพ่อแนะนำตัวเนี่ยค่ะ
ครับ ผมนายสุนทรประสานศรีชื่อเล่นชื่อว่าพ่อแว่
ค่ะ เขาร่วมโครงการในนามของสื่อคุณแม่เนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
คุณแม่จินตนาประสานศรีนะคะเกษตรกรภายใต้การดูแลของไอ้ายมานาศักดิ์พานรมเนาะค่ะเนาะอยากถามคุณพ่อเนี่ยค่ะว่า คุณพ่อได้ยินข่าวมาจากไสนอเรื่องโครงการนี้นะคะได้
ตอนนั้น
ข่าวจังใด
ตอนนั้นปีที่แล้วมาเนี่ยมันแรงเนาะผมก็อันนี้ก็เลย อยากได้น้ำมาใช้เขามันแรงก็เลยไปปรึกษากันกับพัฒนาที่ดินกับเกษตรเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็เลยว่ามันมีโครงการอยู่
ค่ะ ค่ะ
รออีกแป๊บเดียวมันก็มีเขามาแล้ว
ก็เลยทราบเนาะค่ะเนาะแล้วพ่อรู้จังใดค่ะถึงได้ไปสมัครทางใดเนาะค่ะเนาะ
ครับ อันนี้เพิ่นผู้นำเพิ่นแนะนำว่าให้จับกลุ่มกัน จับกลุ่มกันว่าจะมีโครงการเข้ามาอยู่ก็เลยชวนกันเข้าไปประมาณ5-6 คนนี่แหละก็เลยเข้าไปปรึกษาเพิ่น
ค่ะ แล้วพ่อเขาร่วมโครงการพออีหยังเนาะค่ะเนาะ
มันมักดิลูก
มากกว่าค่ะ
แม่น
แล้วพ่อเคยเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับโครงการเกษตรแบบนี้มาก่อนอยู่
บ่เด้พอก็แต่ก่อนนี่ก็เลี้ยงแต่งัวแล้วก็ปลูกกินปลูกจากธรรมดานี่แหละแต่ว่าขันมาในจุดนี้แล้วเขาก็อยากเกลียดนะฮะ
ค่ะ
ลูกกับมากน้ำ
แล้วพอเขาร่วมโครงการแล้วพอคิดว่าพอสิได้อีหยังแน่ค่ะ ในการเขาร่วมโครงการนี้พอคาดว่า
ก็ได้หยังผลประโยชน์บ่
แม่นค่ะประมาณ
ผลประโยชน์นี่ก็มันก็ได้รับเรื่อยๆอยู่ด้วยล่ะมันก็บ่ได้ว่าหยังเด้มันก็รับไปมือเล็กๆน้อยๆไปรับไป
นี่ขายหยาได้จักบาทละพ่อ
ได้200
ได้200แล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
ปลูกหญ้าหยังแน่ล่ะครับ
อยู่ในนี่
เปลี่ยน
เฮ็ดหยังแน่เนาะ
แนวอยากเนาะกินเฮานี่ล่ะ <laughs> ผมไปเบิ่งนี่ล่ะ
แต่พาหมู่หนูส้มสวนนี่เนาะค่ะเนาะ
นะครับเนาะ
ได้
ไปกับมีอยู่หลายอันอยู่แล้วแนวปลูกกับกล้วยแน่ยังแน่มะขี้มะเขือ
อันนี้ยังแน่ค่ะนี่
อันนี้เห็นอย่างเนาะพ่อ
อันนี้เป็นพอเฮ็ดคลองน้ำพอปลูกหญ้าเราก็เฮ็ดคลองน้ำเลยว่ามันอะไรก็เลยเอาปลาแมนครับเลี้ยงปลามีคูปลามีหมักหอยจูบมีหมักหอยคุ้มเฮานี่ล่ะอันนี้ นี่แปลงนี่ตัดขายไปแล้ว
นี่คือว่า
นี่ก็ ที่นาก็ได้ตัดแล้วนี่
กล้วยมีหยัง
นี่แหละกล้วยแน่เขือหมากแข้งเฮา
อยากให้พ่อฝากถึงโครงการนะครับโครงการกันหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อสิได้หยังเนี่ยครับ ฝากถึงโครงการ
ผลตอบรับนี่เพราะว่ามันก็สิดีอยู่แล้วเพราะว่ามันเฮาก็บ่ได้อันหยังหลายดอกหนึ่งเฮาก็สิมีพออยู่พอกิน มีหยังเฮาก็มีเฮาก็ปลูกเฮาก็หยังอยากกินกล้วยกินอ้อยเฮาก็ปลูกไปน้ำตามแปลงของเฮานี่ ผมว่ามันสิดีอยู่แล้ว
ไปจังซั่นบ่พ่อ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆด้วยค่ะที่ให้ความรู้หมู่หนูแล้วก็ที่พาเยี่ยมชมสวนเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ปิดการทำรายการซ้ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ